เป็นวันจันทร์วันแรก ที่มาแต่เช้านะ คาดผิด ผู้คนบางตา ก็ได้ความว่า เขาไปประกวด ไปงานประกวดที่ศูนย์ราชการ เหนื่อย ก็เลยวันนี้ ไม่บ้างก็ไม่ได้มา เราก็เดินดู แต่ละวันเหตุการณ์มันไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่มีโต๊ะคู่เนี่ย เอาผ้าเอาของมาวางกองได้แค่นี้ เดินดู ปกติไม่ค่อยเดินดู แต่เดี๋ยวก็มากัน ไม่ต้องห่วง คนต้องมาซื้อมาขายกัน นี่ก็ตี 5ใกล้จะ 40แล้ว ตี 5:40